วันนี้ไอจะพาทุกคนไปชมกระบะโฉมใหม่ของปี 2026 กันค่ะ
นี่เลยค่ะ ไอก็จะพาทุกคนมาดูรุ่นนี้เลยนะคะ Highlander 4 ประตูยกสูงสีขาวมุกเกต Z ค่ะสำหรับโฉม 2026 นะคะ จะมีสีให้เลือก 3 สีค่ะ คือสีบรอนซ์เงิน สีเทา และสีขาวมุกแบบในคลิปเลย และโฉมหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆช่องลม 3 ช่องเพิ่มขึ้นมา และในส่วนของไฟหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นรมดำหมดเลยค่ะทุกคน และเพิ่มเส้นสายเข้ามาเป็นสีบรอนซ์เงินตัดแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย ส่วนกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น two-tone 2 ชั้นแบบในคลิปเลยค่ะทุกคนคือเพิ่มลวดลายเข้ามาให้เป็นขีดๆนิดนึงนะคะ 2 ชั้นแบบนี้สวยงามมาก และในส่วนของแผงรังผึ้งนะคะ ก็จะออกแบบมาในลักษณะแบบใหม่ของปี 2026 ค่ะทุกคน โดยรวมก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย และในส่วนของไฟตัดหมอกในรุ่นเกรด Z นะคะ ก็จะเป็นไฟ LED แล้ว และในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะได้ลายใหม่หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะทุกคนล้อแม็กขอบ
เป็น
18 ยาง Bridgestone เบอร์ยาง 265 60 18 ยาง
เป็น
HT ที่เหมาะกับถนนดำให้การขับขี่ของเรานุ่มเงียบและประหยัดน้ำมันมาถึงในส่วนของระบบเบรกค่ะทุกคน
ทำ มัน
ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกและด้านหลังเป็นดรัมเบรกในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ
และ
ก็จะมีโลโก้ Highlander หรูหราแบบนี้เลยในส่วนของตัวฉีดน้ำนะคะ
และ
ก็จะอยู่บริเวณก้านปัดน้ำฝนแบบในคลิปเลยค่ะทุกคนกระจกข้างนะคะ
กระ
จะเป็นแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว และด้านบนนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน และในส่วนของบันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างแบบใหม่แล้วค่ะทุกคนก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยเปิดประตูนะคะ
มือ
ก็จะเป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียมค่ะทุกคน และยังมีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วยค่ะในรุ่นเกรด Z ของเรายังมีไฟเบรกดวงที่
และ
3 มาให้นะคะ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ และในส่วนของไฟท้ายนะคะ
และ
จะเป็นไฟท้าย LED สีใสค่ะทุกคนจากเดิมจะเป็นขอบแดงนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นขอบใสแล้วนะกันชนท้ายนะคะ
และ
ก็จะเป็นกันชนท้ายแบบใหม่นะคะ เพิ่มลวดลายลูกเล่นเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ มือเปิดประตูหลังมาพร้อมกล้องถอยค่ะ ทุกคนจะเป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียม และมาถึงส่วนของภายในนะคะ เริ่มต้นก็มาด้วยฟังก์ชันที่ครบครันแบบนี้เลยค่ะทุกคนมาในส่วนของเบาะนะคะ
ตัด
ทุกคนก็จะเป็นเบาะหนังลวดลายใหม่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนของเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ
เบาะ
ในส่วนของด้านคนขับสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลย และพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะทุกคนก็จะมีฟังก์ชันสำหรับใช้งานเพื่ออำนวยความสะดวกให้เยอะเลยบริเวณภายในของเขานะคะ
บริ
ก็จะเน้นตกแต่งไปที่โทนสีดำค่ะทุกคนและตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราและ luxury มากยิ่งขึ้นภายในตัวรถนะคะ
และ
ออกแบบมาให้สามารถวางแก้วได้เยอะมากค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นบริเวณฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่งหรือฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็คือสามารถวางได้หลายจุดเลย และสำหรับในรุ่นเกรด Z ตัวนี้นะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยให้ 1 คู่หน้าค่ะ และในส่วนของกระจกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดมานะ เขาจะมีไฟให้ทั้ง 2 คู่หน้าเลย แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนมีกล่องใส่แว่นตาอยู่ให้บริเวณไฟด้านบนนะคะ และในส่วนของเบาะหลังนะคะ
และ
ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยค่ะ ทุกคนในรุ่นเกรด Z เนาะ และนี่เลยยังมีตัวนี้มาให้อีกนะคะ จะเป็น ที่เสียบสายชาร์จ Type C ค่ะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ จะมีมือจับมาให้ระหว่างขึ้นรถนะคะ จะมีให้เลยทั้ง 4 ด้าน คนขับคนนั่งนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเนาะ ภายในของเขาภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนยอมรับเลยนะคะว่าเกรด
ต้อง
Z เนี่ยเป็นอีกรุ่นที่ขายดีไม่มีตกเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
2.2 ค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ก็ขายดีทั้งคู่เลยสำหรับเครื่องยนต์
และ
2.2 เกียร์ออโต้ 8 สปีดนะคะ ตอนนี้มีให้ทดลองขับแล้วด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับก็สามารถติดต่อไอเข้ามาได้เลยนะคะ
Isuzu D-Max The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้น